ดเคดีนี้ไปดูการเก็บเกลี้ยงอะไรเกลี้ยงไปดูผมดาบตำรวจที่ดิพัทปิตาลโบตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามตำรวจภูธรอำเภอบ้านหลุดแก้วแหล่งที่ช่องม่วสุมเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดคุณตำรวจเข้าบุกจับแหล่งม่วสุมพอบุกเข้าไปก็เจอเลยครับ แน่นอนเลยเดดี๋ยวกแะใหู้ชัวร์อยู่แล้วครับแกะดูเลยครับเออจะจะให้มันน้อยหนาว้าวระเบิดระเบิดอะไรเนี่ยเรียกทำไมเนี่ยกำลังแกะอยู่ได้ไม่เห็นไงมัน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 อะไรระเบิดพี่ตลาดหุนแล้วด้วยตลาดหุนแล้วด้วยกำไว้กำไว้เฮ้ยกดไว้มันไม่ระเบิดครับ นี่ล่ะเฮ้ยได้ไงพี่ไปคันนู้นเออไปแม่ตัณเกียรกันเห็นเห็นคันไหนก็ไปเออครับไปไกลๆเลยครับไปโอ้ใครจะกล้ารบล้วครับหยุดเฮ้ยหยุดธพวกเองอ่ะเป็นอะไรกันเนี่ยฮะพี่ก็เป็นพี่พี่ก็เป็นหัวหน้าต้องให้พี่เขาตัดสินใจว่าจะไปคันไหนดีมากไอ้น้องจะไปคันไหนครับไปคันเองอ่ะคันผมทำไมต้องไปคันผมอ่ะเอ้าก็ข้าสนิทกเองที่สุดอก็ฮะเอาสิจัดดีนักสนิทนี่นะแต่ทำไมคันผมต้องมีข้อแม้พี่เฮ้ยมีข้อแม้อะไรวะ ทำไมต้องให้แค่อยู่ในยางนี้ด้ขอให้พี่เป็นมนุษย์ยางรถยนต์อุ๊ยน่ารักว้าวดูประทับสิมันกลัวระเบิดเหมือนกันทำไมต้องให้แค่อยู่ในยางนี้เลยวะในการผมก็ต้องไปอย่างนี้แหละพี่โอ๊ยต้องวิ่งขัดตัวเอาหน้าอึดอัดนะดีแล้วดีกว่าเพื่อนเละทั้งตัวนะพี่ตำรวจโดนระเบิดตายไม่ดีหรอกครับมันหนุกหูนะเรงเง่า <Yaz> มีเง่าหูเบาไม่เข้าท่าเธอก็ชือกะชื่อเขา เรื่อนเงาเงาเงาหูเบาไม่เหงาตาเรื่องควาเชื่อเชื่อของเราเรื่องบ้าบ้าเรื่องสิเรียนสิเรียนมันเครียดแทบจะบ้าเชื่อก็เชื่อกเชื่อหูเบาไม่เหงาเรต่องอะไรเป็นระเบิดเป็นระเบิดแบบแบบฟางน้อยหนาระเบิดที่ถืออยู่ในมือเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเพื่อนเพื่อนที่ไปด้วยกันก็ให้ถือไว้ก่อนบอกถือไว้ก่อนเอาขึ้นรถจะกลับลงพักหายางรถโดนมาได้ก็มาครอบไปว่าระเบิน ไหนๆก็มีห่วงยางแล้วแวะบางแสนหน่อยไหมขอขอบคุณดาบตำรวจทิติพัฒน์ปีตาระโพผูพ้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพราชลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเจ้าของเรื่องเอายางครอบกันระเบิดคดีเด็ด